สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะลูกค้านำแหวนน้ำหนักครึ่งสลึงมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ลูกค้าก่อนจะไปชมลายแหวนนะคะ ลูกค้าฝากลูกค้านะคะ กดนะคะ ติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้เนอะนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านอัปเดตลงทุกวันนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ เพจห้างทองหวังอยากมีทาง Facebook ด้วยนะคะ มาชมรายแรกกันเลยนะคะ ลูกค้า ลายแรกนะคะ ลูกค้าจะเป็นลายนี้นะคะ ลายแฟชั่นนะคะ เก๋ๆแบบนี้นะคะ น้ำหนักครึ่งสลึงนะคะ ดีไซน์เก๋มากๆนะคะ วงนี้มาใหม่นะคะ ลูกค้าลายนี้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ เก๋มากๆค่ะ ค่ะ แบบต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นแหวนงาน ปอกมีดนะคะ จะเป็นงานตัดลายพ่นทรายนะคะ เนี่ยค่ะ งานตัดลายสวยๆหรูๆนะคะ ลูกค้า เวลาโดนกระแสงไฟนะคะ ก็จะวิบวับประมาณนี้เลยนะคะ น้ำหนักครึ่งสลึงนะคะ ลูกค้า ทุกแบบทุกลายมีครบไซส์นะคะ ลายก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้า มันจะเป็นค้าแบบค้าลายไปเลยนะคะ ลูกค้า จะไม่มีแบบว่าลายชัดเจนนะคะมากนะคะ ก็จะเป็นลายประมาณนี้ค่ะ ทุกแบบเลยนะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นแหวนนะคะ น้ำหนักครึ่งสลึง ห้าแบบ ห้าดีไซน์ ห้าสไตล์เลยนะคะ ลูกค้า วงแรกนะคะ วงแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นแหวนเหลี่ยมรุ้งนะคะ ลูกค้า วงที่สองนะคะ จะเป็นแหวนนะคะ ลายกำแพงเมืองจีนนะคะ ลูกค้า จะเป็นลายกำแพงเมืองจีนทั้งวงเลยนะคะ วงที่สามค่ะ วงนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นตัดลายนะคะ เป็นแหวนตัดลาย นะคะ เห็นลายชัดไหมคะลูกค้า นี่ค่ะ ลายก็จะประมาณนี้นะคะ เลยค่ะ วงที่ สี่นะคะ ลูกค้าจะเป็นแหวนทรงล้อแม็กนะคะ วงที่ห้าค่ะ จะเป็นแหวนเกี้ยงค่ะ ต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นแหวนงานปั๊มนะคะ จะมีหลายแบบหลายสไตล์เลยนะคะ วงแรกค่ะจะเป็นงานปั๊มนะคะ รูปดอกไม้ค่ะ วงที่สองจะเป็นงานตัดลายนะคะพ่นทรายจิกเพชรนะคะ วงที่สามนะคะ ลูกค้าวงนี้นะคะจะเป็นแหวนโล่ตำรวจค่ะ ปั๊มโล่ตำรวจนะคะ วงที่สี่ก็จะเป็นอ่า แหวนปั๊มนะคะ รูปดอกไม้ค่ะ วงที่ห้าก็จะเป็นแหวนปั๊มรูปรูปดอกไม้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า แต่ว่าดีไซน์ดอกไม้จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าลูกค้ามาต่องานปั๊มนะคะ วงนี้ก็จะเป็นพ่นทรายตัดลายจิกเพชรเหมือนกันนะคะ รูปดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปดอกไม้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นลายกำแพงเมืองจีนนะคะ ส่วนลายนี้ก็จะเป็นรูปดอกไม้เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นงานแฟชั่นนะคะ มาชมกันเลยนะคะ ลูกค้า วงแรกนะคะก็จะเป็นแหวนใบมะกอกนะคะ วงนี้ก็จะเป็นรูปโบค่ะ วงนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ อันนี้จะเป็นหัวใจคู่นะคะ อันนี้จะเป็นหัวใจฝังพลอยค่ะ อันนี้จะเป็นหัวใจสามชั้นนะคะ ค่ะ เป็นหัวใจสามชั้นค่ะ ส่วนวงนี้จะเป็นแหวนพลอยเม็ดเดี่ยวนะคะ ทรงชูค่ะ วงนี้ก็จะเป็นแหวนพลอยนะคะ ล้อมนะคะ มีบ่าข้างด้วยค่ะ ให้ชมสองวงนี้ชัดๆนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ นี่นะคะ สองวงนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้วงแรกนะคะ เป็นแหวนพลอยเม็ดเดี่ยวทรงชูนะคะ ส่วนวงนี้จะเป็นแหวนพลอยล้อมนะคะ ลูกค้า แหวนทางร้านนะคะที่เข้าใหม่วันนี้นะคะ ลูกค้ามีทั้งหมดหลายแบบหลายดีไซน์เลยนะคะ อ่าลูกค้าค่ะถ้าอยากได้ไซส์ไหนนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านมีสินค้าครบทุกไซส์นะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็มีนะคะ ลูกค้าอยากได้ไซส์ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงไลน์นะคะไลน์แอดจะขึ้นโชว์อยู่บนมุมจอด้านซ้ายมือของลูกค้านะคะ ชอบวงไหนสนใจวงไหนนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ มาสั้นๆนะคะ ลูกค้า แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้มีสินค้าลงใหม่เพียบเลยนะคะ